สำหรับข้าราชการตำรวจผู้มีสิทธิ์เลือกกตรนับว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในการคัดสรรผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนในการบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฉะนั้นไม่ควรนอนหลับทับสิทธิ์นะคะ คราวนี้มาดูกันว่าข้อควรระวังจะลงคะแนนเสียงอย่างไร ไม่ให้ผิดพลาด เป็นเหตุให้บัตรลงคะแนนกลายเป็นบัตรเสียไปนะคะ
หนึ่ง ไม่มีลายมือชื่อของเลขานุการกตรกำกับไว้เป็นหลักฐาน สอง ทำเครื่องหมายกากบาทเกินห้าท่าน สาม ใช้เครื่องหมายอื่นใดที่ไม่ใช่เครื่องหมายกากบาท สี่ มีรอยขุดลบหรือขีดค่าหรือแก้ไขหรือเขียนข้อความใดๆหรือเพิ่มเติมด้วยประการใดๆ ห้า ส่งถึงเลขานุการกตรพ้นวันและเวลาที่กำหนดในบัญชีดังกล่าว
ค่ะทั้งห้าข้อนี้นะคะต้องพิจารณาให้ดี เพราะหากพบว่ามีข้อหนึ่งข้อใดดังกล่าวเนี่ยจะทำให้บัตรลงคะแนนเลือกกตรของท่านกลายเป็นบัตรเสียไปในทันที และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ